ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ออกมาหานี่ครับวันนี้ครับ นี่พันปักบันไดมาครับเลยมาหาผู้เดียวครับเจอครับห้างหนึ่งครับ จะให้เบิ้งครับ ครับพี่น้องตัวเป็นเขาเป็นออกครับ นะ บุ่มอยู่ครับ ตัวเป็นเขาเป็นออกครับ ครับเดี๋ยวลงไปเบิ้งห้างครับว่าห้างหน่อยห้างไงครับไปครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ หัวน้ำหวานบักเหย้าเลยครับใหญ่พร้อมครับ โอ้โหบักใหญ่เลยครับหัวน้ำเท่าแขนครับพี่น้อง ห้างแหลกแห่งบานครับมื้อนี้ โอ้ย ไปครับเดี๋ยวตัดออกไปเบื้องข้างนอกครับพี่น้องไปไป เบื้องครับพี่น้องครับ หัวน้ำครับเป็นโลครับเบื้องครับ นะ ใหญ่เลยครับห้องของใหญ่ครับเบื้องครับ อุ้ยว่ะ ปิดตางามๆเลยครับห้างแรกครับ พันปักไปได้มาก ผมเสียดายครับเดี๋ยวเจอไปเจอห้างใหญ่ครับผมเพิ่งมาเจอวันนี้ครับดีใจครับครับ ปักใหญ่เลยไปครับ ไปเก็บใส่ถุงครับมันหนักเลยเดี๋ยวไปหาห้างต่อเลยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อย่าพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับไปครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับ ห้างหน่อยครับแตงหัวน้ำหวานโอ้ ใหญ่นะครับหัวน้ำปิดตาครับ อยู่บนต้นไม้นี่ครับนี่เห็นหัวน้ำหวานโป๊ะโป๊ใหญ่ๆครับขึ้นมาเอาครับบอก บ่อยผิดหวังแน่นอนครับ อืมที่นี้น้ำดีเลยครับ เสียงกระพองครับ ครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับไปหาห้างต่อไปครับ นี่ครับขี่รถล้อมาข้างป้าอ้อยครับเจนิมออกเงี้ยวครับพี่น้อง ครับเป็นห้างนะครับ ห้างอยู่ข้างในครับ นะครับผมว่าปิดตาอยู่ครับ จะให้มันเขาห้างไปก่อนครับ โอเคครบรอบครับ นี่ครับพี่น้องครับน้ำนี้เลยครับน้ำปิดตาครับ น้ำใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาไม้เบิ้งครับ นี่ครับ เอามาแล้วครับเบิ้งครับเบิ้งมันเอาน้ำมาใส่ครับเบิ้งครับ น้ำเต็มเลยครับ หนักกับพังนี่ ครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงไปหาต่อไปครับ ห้างที่สามครับห้างนี้ ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับ ห้างปานกลางครับห้างบ่ค่อยใหญ่ครับแต่น้ำปูดเลยครับ น้ำปูดเล็กขึ้นไปเลยครับเดี๋ยว ลงมาเบิ่งครับอีกสักครู่ครับ ครับพี่น้องครับลงมาครับห้างจะเบาครับเบาครับเบิ่งครับ น้ำหวานพอได้อยู่ครับ ปิดตาครับเต้ง น้ำหวานบ่ใหญ่ครับ ไปได้กัดกินครับพี่น้อง ไปครับ เก็บใส่ถุงหางต่อไปครับ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับปลาขวนแซ่ครับ ห้างไหนจะอ่อนอยู่ครับเต้นหวาน ใหญ่เลยครับพี่น้องห้างอ่อนพอดีแหละครับ แต่เอาเอาไม่เบิกข้างนอกครับ นี่ครับพี่น้องครับลงมาแล้วครับโอ้โหเบิ่งครับ น้ำทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ย น้ำใหญ่อยู่ครับกวนของผมใหญ่ๆครับเบิ่งครับน้ำทั้งนั้นเลยครับ แต่บ่ปิดตาครับ ห้างอ่อนครับ ห้างอ่อนห้างอ่อนได้กินครับอย่าว่ากันนะครับ ขอด้วยครับหนีมาไกลครับฝากหวยครับ นี่ครับน้ำทั้งนั้นเลยปิดตาครับ ไปครับเก็บใส่ถุงครับ หาห้างต่อไปครับ ครับพี่น้องครับนิ่มรอบสองครับ วานปิดตาแล้วครับ มันไปไว้ประมาณยี่สิบมือแล้วครับมาเบิ่งครับว่าแต่จะไปอยู่ครับอยู่ครับสองห้างเลยครับอีกหนึ่งอยู่ข้างหลังผมครับ นี่ครับตัดครับ นี่ครับหัวหน้ำครับ ใหญ่เลยครับนิ่มรอบสองครับ ห้างครับ เอาไว้เหมือนเดิมครับมัดไปคือเก่าเดี๋ยวมาเบิ่งรอบสามครับไปเบิ่งอีกห้างกันครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกห้างหนึ่งครับ น้ำดีอยู่ครับเบิ่งครับ รอบสองครับ มัดไปคือเก่าครับเดี๋ยวเบิ่งรอบรอบสามครับ ปิดตาอยู่ข้างบนข้างๆใส่น้ำเต็มเลยครับ ไปเก็บที่ตรงครับ ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ ห้างอ่อนๆเลยครับหัวหน้ำปูดครับ เดี๋ยวไปห้างสุดท้ายครับเด็กๆกลับบ้านครับ ไปขอตัดครับ ครับพี่น้องเอามาครับ ห้างตอดนี่ครับ หัวใหญ่ครับ ออกขางนะครับหัวหน้าวานครับ เตรียมตุกหลอดครับ ครับเดี๋ยวไปอัปเดตอยู่บ้านไปแต่จ้างครับไปครับ นี่ครับพี่น้องครับกลับมาบ้านแล้วครับ ได้จะห้างครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแต่แปดห้างครับนี่หาคนเดียวครับ นี่ครับห้างใหญ่ครับ ประมาณใส่ลูกครับ นี่ก็ งามๆครับ งามกันเลย เอาไว้จะขายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนุ่มบานบานไตครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปครับวันนี้ก็พ่อกินนะครับได้เจ็ดแปดห้างครับเดี๋ยวมื้ออื่นไปหาใหม่ครับมื้ออื่น นี่ครับ นี่ก็ได้ซ้ำนี่ครับ ไปครับสวัสดีครับ